เอาละครับ คอหนังทั้งหลายวันนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งภาพยนตร์ที่มืดมนสกปรกและเต็มไปด้วยข้อกังขา เราจะมาเจาะลึกภาพยนตร์ที่สร้างแรงกระแทก และความหลงใหลให้กับผู้ชมมานานหลายทศวรรษ ภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือ ภาพยนตร์แนว slasher comedy สีดำจากปี 1979 ที่ปฏิวัติวงการภาพยนตร์อิสระ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก The Driller Killer กำกับโดย Abel Ferrara ภายใต้นามแฝงว่า Jimmy Lane ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสยองขวัญและอารมณ์ขันแบบมืดที่ Ferrara ซึ่งเป็นที่รู้จักในสไตล์ที่โหดร้ายของเขา ได้นำพลังงานดิบมาสู่ภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งสร้างความรู้สึกไม่สบายใจและน่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน เนื้อเรื่องเรียบง่ายแต่เข้มข้น รีโน มิลเลอร์ศิลปินชาวนิวยอร์กผู้ยากจนกำลังค่อยๆเสียสติไปทีละน้อย จากแรงกดดันทางการเงินและความเครียด จุดแตกหักของเขา เขาเริ่มฆ่าคนโดยเลือกเหยื่อ เป็นเชื่อเป็นคนจรจัดโดยมีสว่านไฟฟ้าเป็นอาวุธ ใช่ คุณได้ยินถูกแล้ว สว่านกลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายสู่ความวิกฤตของเขา เครื่องมือแห่งการสร้างสรรค์และการทำลายล้าง ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ตัวเฟราราเองรับบทเป็นรีโน มิลเลอร์ ร่วมกับแคโรลิน มาร์ส เบบี้เดย์และแฮร์รี่ ชุลต์สนักแสดงแต่ละคนมอบการแสดงที่ดิบและไม่ผ่านการปรุงแต่ง ซึ่งช่วยเพิ่มความสมจริงให้กับภาพยนตร์ เป็นภาพยนตร์อิสระทุนต่ำ ถ่ายทำด้วยฟิล์ม16 มมเฟราราใช้อพาร์ตเมนต์ของเขาเองในย่านยูเนียนสแควร์และท้องถนนโดยรอบเป็นฉาก ซึ่งทำให้ภาพยนตร์มีบรรยากาศที่ดิบๆแบบเมืองใหญ่ การเลือกสถานที่และรูปแบบการถ่ายทำทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความสมจริง ซึ่งมักจะหาได้ยากในภาพยนตร์ทุนสร้างสูง ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่ทำให้เป็นที่ถกเถียงกันโปโก VHS ในสหราชอาณาจักรกันนั้นโจ่งแจ้งมากจนภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าไปอยู่ในรายชื่อ Video Nasties อันน่าอับอาย รายชื่อนี้รวมถึงภาพยนตร์ที่ถือว่าลามกอนาจารหรือรุนแรงเกินไปสำหรับสาธารณชน มันถูกแบนภายใต้พระราชบัญญัติบันทึกวิดีโอปี1984จนกระทั่งปี1909จึงมีการเผยแพร่เวอร์ชันที่ผ่านการแก้อย่างหนัก และในที่สุดในปี 2002 ภาพยนตร์ต้นฉบับที่ไม่ถูกตัดต่อก็สามารถรับชมได้ เส้นทางอันยาวไกลสู่การยอมรับนี้ ยิ่งเสริมความลึกลับและน่าดึงดูดให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ แม้จะเริ่มต้นอย่างขัดแย้ง ก็ได้กลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์เวลาผ่านไป มันได้รับการประเมินค่าใหม่ และเป็นที่ยอมรับในด้านการนำเสนอภาพความเจ็บป่วยทางจิต และความเสื่อมโทรมของชีวิตในเมืองอย่างวากาเอีย ปัจจุบันนี้มันถูกมองว่าเป็นหนังดราม่าจิตวิทยามากกว่าหนังสแลชเชอร์ธรรมดาเสียอีก มันยังได้คะแนน 64% บน Rotten Tomatoes นักวิจารณ์ยกให้ผลงานชิ้นสำคัญของวงการภาพยนตร์อิสระ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีอิทธิพลยาวนาน สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างสรรค์ในสื่ออื่น เช่นวิดีโอเกมในปี2015บรรยากาศอันมืดมนของเกม และธีมของความวิกลจริตเป็นการอ้างอิงโดยตรงถึงผลงานของเฟราราในปี2006 Arrow Films ได้ออกภาพยนตร์เรื่องนี้ใหม่ โดยค้นพบเวอร์ชันที่ยาวกว่าเดิม 5 นาที ซึ่งช่วยเพิ่มความลึกซึ้งให้กับเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนอยู่แล้ว ฉากเพิ่มเติมเหล่านี้ให้มุมมองที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เกี่ยวกับสภาพจิตใจที่เสื่อมโทรมของรีโนและโลกที่เขาอาศัยอยู่ และราวกับว่านั่นยังไม่เพียงพอภาพยนตร์และรีเมคหลายเรื่อง ได้พยายามสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกแบบเดียวกันนี้ขึ้นมาใหม่ รวมถึงในปี2012และในปี2010ภาพยนตร์รีเมคแต่ละเรื่องนำเสนอมุมมองที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่มีเรื่องใดสามารถเทียบเคียงพลังของต้นฉบับได้ ดังนั้นหากคุณชื่นชอบภาพแนวคัลต์และภาพยนตร์ที่จุดประเด็นถือเป็นภาพยนตร์ที่ห้ามพลาด เป็นภาพยนตร์ต่อที่ท้าทายคุณรบกวนจิตใจคุณ และท้ายที่สุดแล้วจะทำให้คุณประทับใจไร ไม่รู้ลืมมันเป็นมากกว่าหนังสแลชเชอร์ มันคือภาพสะท้อนที่ดิบและไม่ปรุงแต่งของเส้นทาง สู่ความวิกลจิต โดยมีฉากหลังเป็นนิวยอร์กในช่วงปลายทศวรรษ1970ภาพยนตร์เรื่องนี้บันทึกภาพบรรยากาศของเมือง และสภาพของชายผู้ตกอยู่ในภาวะคับขัน ขอบคุณที่รับชม และถ้าคุณชอบการเดินทางสู่ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์แนวคัลต์ในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนการสนับสนุนของคุณ ช่วยให้เรานำเสนออัญมณีที่ซ่อนอยู่ในโลกของภาพยนตร์ต่อไป แล้วพบกันใหม่ ค้นหาอัญมณีที่ซ่อนอยู่เหล่านั้น ไป โลกแห่งภาพยนตร์ยังมีอะไรอีกมากมายให้ค้นหา